ค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมเกมหนึ่งนะคะ ที่จะเกี่ยวกับสายลับ CIA นะคะ โอเค เกมนี้ก็เห็นหลายคนบอกว่าก็สนุกอยู่นะ แต่ เงินไอ้เพชรเนี่ย ไอ้ทองเนี่ย มันหายากอะ เห็นมีหลายคนบอก นะคะ แป๊บนึงนะ โอเค ร้านค้า มันต้องมีทั้งหมด100เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย โหลดอยู่เหรอ นี่ไงปืน ใช่ป่ะ เขาให้เราใช้อันนี้ ดำเนินการต่อ อันนี้ก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ยิงเหรอ ยิงมันก็ บังคับช้าค่ะ แต่ก็ดี แบบนี้มันจะแบบง่ายกว่าไง ถ้าเร็วๆมันปืนมันหมุนน่ะ มันบังคับยาก เราก็เล่นเป็นตัวคนนี้นะคะ ส่วนไอ้ผู้หญิงนิโกเมื่อกี้ก็เล่นเป็นคนสอง ดำเนินการต่อ อุ๊ย ไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้ เดี๋ยว โอเค อันนี้เอาออกก่อนได้ปะ โอเค เย่ เดี๋ยวนั้นแหละ เล็งปืนค่ะ เจ้า ปึ๊บ ไปนู่น เร็วๆๆๆ เนี่ย มันตายยังวะ หรือมันลงไปแอบเฉยๆ โอเค ตายแล้วนะ ไปตรงนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บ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  เราเนียนครับ เราเนียน ฮึบ โอ้โห เนียนมากอะ บอกเลย ยิงดาก เดี๋ยว อยู่เฉยๆดิ เราสายเนียนครับ โอ้โห เจ๋งเจ๋ง <laughs> เราสายเนียน บอกเลย มันเนียนตรงไหนวะ ถ้าเราไปปฏิบัติจริงๆนะ แม่งตายตั้งแต่ลูกแรกแล้ว แล้วก็มันไม่น่าจะเนียนแบบเนี้ย ถ้าคิดในทางที่แบบชีวิตจริงนะ เกมอยู่เหมือนกันนะ ตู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  ตู อ้าว อันนี้ด่านต่อไปใช่ปะ เข้าเป้าหมาย โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเล่นอยู่หลังบ้านนะ กล้องซุ่มยิงจากดึงมือของโซม เลื่อนมันลงมาเพื่อขยะ
โอเค เรามาอยู่กันต่อ เกมนี้ต้องขอชมเลยนะคะ ว่าภาพสวยจริงๆนะ คือชอบมากอะ แต่โอ้ยอุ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 ้ยผิดพลาดผิดพลาด ปึ๊บ แม่นแม่น สายแม่นไม่พอสายเนียนด้วย เฮ้ย หน้าเหมือนคนในหมู่บ้านเลยว่ะ เสร็จแล้วเหรอ โอ้โห เร็วจังวะ อุ้ยยังไม่ได้ยิงเลยอ่ะ ไม่สะใจเลยอ่ะ โอ้ยเสียดายอ่ะ ไม่ใช่เลย เฮ้ย ไอคนเมื่อกี้ไม่ได้ยิงอ่ะ น่าจะยิงมันก่อนอ่ะ เสียดายอ่ะ โอเค ด่านใหม่ก็ได้ปะ ไม่ง้อ ไม่ง้อบอกเลย อัปเกรดอะไรอีกเนี่ย กลัวว่าแบบเงินจะหมดอะไรเงี้ย เห็นมีคนบอกว่าทองหายากนะ แล้วก็ต้องรออีเวนต์อะไรของเขาก็ไม่รู้ เขาบอกว่าก็ไม่มีเกมเล่น คืนนี้เราว่ามันก็สนุกนะ แต่แบบ มันต้องไหวพริบดีอะแก <laughs> โอเค อีก10นาทีนะคะ จะเปลี่ยนไปเล่น Minecraft เนาะ น่าจะได้อีกสัก10นาทีมั้ง โห นี่มึงมาอยู่ตรงนี้มึงเนียนด้วยเหรอ ถามหน่อย เอานี่ก็แล้วกัน ปึ๊บ โอ้โห เราเนียนมากอะ สายเนียนมากๆอะ บอกเลย ตุ๊บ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 ดุกดิกดุกดิก <laughs> โอ้ my god ระเบิด โอเค จิตใจทำด้วยอะไร โผล่หัวมาดิ โอ้ย เดี๋ยวมึงจัดการฝั่งนี้ก่อน คือแบบ อันนี้แบบทีเดียวอะไรเงี้ย พี่เจ๋งปะน้อง โอ้โห เจ๋งมากเลยพี่ ยิงแม่นชิบหาย เอามึงมีชิบหายด้วยเหรอเนี่ย ด่ากูเหรอ <laughs> ป๊า อีกนิดเดียวก็ตายนะคะ <laughs> เสียงกระป๋องอะไรไม่รู้เนี่ย สังสรรค์เหรอ ไม่ชวนกันเลย เพื่อนบ้านไม่รักเหรอ เปล่าค่ะ <laughs> ดูกิจกรรมปะ ดูปะ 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 ไม่เอา ไม่ว่างค่อยไปดูตอนอัดเสร็จก่อนดีกว่า และพลัง100อัปเกรดไหมอ่ะ ไม่เอา เราเล่นรัวๆเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวมารอ part ต่อไป คือแนะนำอยากให้เล่นนะคะ เดี๋ยวจะเขียนชื่อเกมไว้ตรงวิดีโอก็แล้วกัน คือแต่มันสนุกจริงๆอ่ะ เฮ้ย ภารกิจ อ๋อ
แล้วก็โง่ตั้งนานเถอะ อะไรต้องมีอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เงินจะหมดก่อนนะเนี่ย
เอ้ย เบื่อ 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 ทอง6เลยเหรอ
ไม่อัปเกรดได้ไหม ไม่อัปเกรดได้ปะ ไปด่านอื่นก่อนอะ
เล่น โอเค แล้วเล่นเลยแล้วกัน อะไรอัปเกรด เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเกรดทีหลังแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่นก่อน โอเค เดี๋ยว ต่อไป โอเค เขาบอกว่าให้เรากำจัดศัตรูทั้งหมด อุ้ย อีนี่มันเห็น ปึ๊บ ไม่เนียนครับ ไม่เนียนบอกเลย แค่นี้ช่วยอะไรไม่ได้ ลุกขึ้นมา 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 บอกเลยไม่เนียน
เราเนียนกว่า
ติ๊ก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  ยิงหำเลยไหม ปึ๊บ ปึ๊บ เจ็บ เจ็บ อุ้ย เมื่อกี้มีกุมด้วย reload reload ไงวะ อ๋อ นี่ไง reload ไปเรื่อยๆ เดินทางไปเรื่อยๆ ฮึบ เกือบ
หอกปลาได้ไหม ปลาไม่ได้เหรอ
โอเค ปืนก็ได้วะ ลุยเลยแล้วกัน เฮ้ย หลบ ชิบหาย ไอชิปแน่นก่อ แน่น แน่นอก แน่นอก เฮ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็นตัวมันอะ รีโหลด ยิงอะไรวะเนี่ย ยิงไม่โดนเลย โอเค พอจะตายแม่งก็ตายเร็วๆ แต่ภาพมันช้าๆเนาะ ไอตอนลุกขึ้นแบบเนี้ย เสร็จอีกแล้ว ตืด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  โอเคเหลืออีก5นาที รับมันได้โดยเวลาสั้นๆนี้ โอเค ขอตัดตรงนี้ไว้ โอ้โห คลิปวิดีโอเมื่อกี้แม่ง เล่นมา25วินาทีเลย อัปเกรดอีกแล้ว โอเค อัปเกรดก็ได้ อันนี้ก็ได้ <gasps> หมดกัน ชิบหวยเร็ว ชิบหวยเร็ว ไป มันเติมได้ปะเกมเนี่ย เติมได้ปะ เบื่อ คุยกันเยอะจัง เรานี่ไม่ได้ไปสัมมนาอะไรกับเขาหรอก ดูดิ <coughs> มาต่อ ขอตรง อุ้ย ดอกเดียวอยู่เลย ก็มันโดนหัว มันไม่อยู่ได้ยังไงล่ะ มีอีกไหม เอ้า เฮ้ย อยู่ไหนอะ อยู่ตรงไหนวะ ข้างบนเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ก้มก่อน ก้มก่อน มองไม่เห็น ขอสังเกตแบบว่านี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่ โถพี่น้อง เดี๋ยวเจ๊ เอ้า เฮ้ย ลุกขึ้นมาดิ ทางไหนอีก ไหนอีกวะ ก้ม โอเค เห็นแล้ว แน่นเกาะ แน่นเกาะ แน่นอก แน่นอก รีโหลด มีแค่3นัดเองเหรอวะ กระเด็น มีกระดงกระเด็นด้วย แป๊บนึงนะ โอเค เรากลุ่มนี้ ปั้ง โอ้ย ไกลเกิน โทษ ขอโทษ ขอโทษ โอเค แต่เหลือไม่มากแล้วนะ ลูกกระสุนอะ มันต้องแม่น เฉียดแก้ม รีโหลด นี่ อีนี่ อยากฆ่ามากเลย อนุบาลอะไร อนุบาลโถเด็กน้อย แป๊บนะ เฮ้ย มันเล่นแบบเนี้ย โอ้ย เป้า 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 เอ้ย เกือบเป้าแล้วว่ะ ทำไมไม่โดนเป้าอ่ะ เนี่ย จบ แค่นี้เหรอ เฮ้ย แต่มันก็สนุกดีนะ คือมันไม่น่าเบื่อ มันมีหลายด่านอะ ฮานบานเหรอ ฮานบาน อ๋อ ตอนแรกก็อ่านเป็นอนุบาล สายตายังไม่ดีอยู่ โอเค เหลืออีก1นาที
อย่ามาให้กูอัปเกรดอีกแล้วกัน
เล่น โอ้ย อัปเกรด นั่นไง เฮ้ยแก เฮ้ย มันจำเป็นต้องขนาดนี้ปะ ถามหน่อย มันต้องขนาดนี้ด้วยหรอ เล่นอันนี้ไปก่อนก็แล้วกัน เพราะอันนี้ก็ยังไม่ได้ลอง ไอ้แบบหน้าบางๆหน่อยนะ สังหารนะ โอเค มาต่อกันเลย ปึ๊บ เอาใครก่อน ปึ๊บ หู หู โอ้ย ปืนหมดง่ายจังวะ มีไหมเนี่ย ระเบิดมีไหม ไม่มีอ่ะ หลบแป๊บ ลูกกระสุนเพ่นพ่าน โอ้โห เลเซอร์มึง ขี้โกงไปไหม หาไอ้นั่นแป๊บ ไหนวะ อบัง อบังอยู่ไหนเนี่ย ไหนวะ หาแป๊บนึงนะ หาไม่เจออ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ โอ้ย เจ็บ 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 จะตายแล้วเนี่ย เอ้ย เอาไอ้นี่ก่อนก็แล้วกัน มันแรงซะเหลือเกิน เก่งมากเหรอ นี่ก็ด้วย นี่ก็อีกคน เก่งมากเหรอ เก่งมากเหรอ เก่งมาก เก่งมากไง เอารีโหลด โอ้โห เลือดจะหมดตัวแล้วอ่ะ กำจัดไอ้นั่นเลยได้ปะ ฮึบ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย ไอ้เนี่ย โอเค อยู่ไหนวะ ไปเรียงตรงนี้ก่อนก็ได้ ย่อ ย่อ เฮ้ย งง งงกับมันน่ะ งั้น เราเล็งแบบนี้ไว้ก่อน ส่องเข้าไปก็จะเห็นมันพอดี โอเค ง่ายขึ้น นี่ ขออีกเลเซอร์ เข้าไปเอาปืนมันได้ปะ ก้มๆ ส่อง Reload อีกแล้ว จะตายอยู่แล้วเนี่ย หิว ไม่มีหิวแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว เอาอันนี้ก่อนก็ได้ ปะโถ พี่น้อง แน่นเกาะ จะตายแล้ว เจ็บเว้ย เอา เดี๋ยว ทางนี้ นี่ไง ไอเนี้ย ใช่ปะ เอ้ย ไม่ใช่เหรอ ไหนอีกอะ ก้มลง รีโหลดไหน อ๋อ นี่ไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว รีโหลด ไปไหน มานี่ ขี้โกงไปไหมเล่นแบบเนี้ย ฮะ ขี้โกงไปไหมนี่ เสียบหู เสียบหู อุ้ย ขา โอ้ย ลอยเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอจบไปตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกัน part หน้านะคะ สวัสดีค่ะ